บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พอกับบรรยากาศการเหมาสระอีกแล้วเนาะค่ะ ต่อเนื่องเลยเนาะ
สายที่สี่เนาะสายที่สี่แล้วครับ
สี่แล้วเนาะ ค่ะ ตั้งเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ สูบเป็นตาได้สูบเบิดคืนอยู่เนาะเฒ่าต่ำเนาะ
น่าสิเบิดขึ้นนะว่าสาเลิกนี่ ค่อยแต่สาพุ่นมาสาพี่
จ้ะ
ขึ้น
น้ำค่อนข้างที่จะเลิกพอสมควรเนาะ นี่ค่ะถ้อยน้ำมาใส่สระที่เฮาหาปลาไปแล้วเนาะน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
เจ้าเดียว เจ้าของหน้าผู้เดียวกัน
เป็นจังไดเห็นปลาบ่อนปลาหยังแหน่อยู่บ่
เห็นอยู่จักปลาน้อยจักปลาใหญ่ ต่อก็มีอยู่นั่น
เอ้าถ้าลุ้นนำกันค่ะของในน้ำเนาะ
มาลุ้นเบิ่งบรรยากาศนำกัน แล้วส่วนมากก็จะเป็นบรรยากาศ ฟังแม่ครัว
จ้ะ <laughs> ไปซะนะกลับเข้าไปแคมป์เฮาไปหาเตรียมนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
คำควายแล้ว
จ้ะ
ขึ้นครับ
เอ๊ะมันต้องมีระยะของมันเนี่ย
ย้อนก่อนเนี่ย
โอ้ยบ่แล้ว
เอาไปคนละเต้
ฮอด2 ทุ่มก็บ่ได้
เฮ้ยต้องอยู่ทางนี้ งาน
เอาได้พ่อได้
คือ ยอมเตียงเลย
บ่ใจ
มันไปได้
ยังไม่หมดเลย เนี่ย
เออตัวก็ว่าอยู่แล้ว เฮ้ย
เป็นแผนบ่
นั่นแหละบ่ให้ทานน้ำปูน้ำปลา
แต่พวกเรา
นี่แหละ
แต่ว่าบอกเลยว่า หยาบ
เล่นโดนบ่กินเด้อเล่นโดนบ่กินเด้อเออ
หาใส่เพื่อนกินเข้า เดี๋ยวจะ
เงียบ
โอ้หยาบคักว่ะ
เงียบเบิ่งนี่
อ๋อลาบแซ่บอยู่ผมเขาต้มเขาย่างรับรองผู้ใด
ไก่มีอายุ
ได้
ผมไม่ได้กินเนี่ยกินเนี่ยมุคือว่าหยาบ
เบิดละไอ้กิน
เด้อมันตรงไปก่อน จะบ่เข้ากัน ไม่คนจะหาในที่ยานะ เพราะว่าอย่างนี้ เขาตั้งแต่หน่อยสุด ก็ได้รับสารอาหาร
เงียบเอา
ต้องผสมไข่ไว้ดิ
ตะคริวกิน
ได้ดึงขาดึงขา
เรานั่งขายปลาเบิดมือตะคริวกิน
ตัวเบิ่งก่อนดูด้วย
แต่หุ่งก็แซ่บ
สุดยอด
มีข้าวปุ้นด้วยนะ
มีข้าวปุ้นเฮาก็มี
ตอนนั้น
เมนูเฮามื้อนี้สุดยอดเลย มาค่ะพี่น้องกินปิ้งหนูนำกันค่ะ
หัวขาหนู
มาแล้วครับเด้อ
นั่น
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ดีเย็นหนาว
อากาศเย็นๆนะ
ลูกว่าทางอุบลเป็นแต่แซ่บ บ่ได้กินหนูทางอุบลเนาะมันบ่มีหนูบ่
เด้อ
บ้านพ่อ ดงหนูด้วยนะ
ทางเฮียนในตุ่มพ่อบ่มีหนู
นั่น
เขาเฮี้ยนหมดแล้ว
นั่นมีหนูหลายแต่ว่าบ่กินหนูกินแต่ปู
นั่นน่ะ <laughs> เว้าดีไว้น้องก็ได้
ของมากเนาะ
เอาปูน้อยมานะไปใส่ปลาไอ้ได้ประคองหัวใหญ่มาก็เลยกินปู
ถึงแบบมันตกมาไงเนาะ
<laughs>
โอ้ยสุดยอด
อ่ะมันมืดอ่ะ
บ่เป็นหมูหันเนาะหนู
ใส่ละข้าวปุ้นเฮาเฒ่าเจ้า
โอ้ต่ำมุงกระแทบ
คุณมี
จวดแฮงยังว่ามื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บ
เดี๋ยวใส่ที่หลัง
บรรยากาศได้ครับวะลมๆเนาะ
ๆลมแฮงเนาะ
แม่ ตรงกับกลางเต็นท์
แม่จน <laughs> เจ้าว่าจักสั่นเลยผมผ่าน
<laughs> หนาว
ไม่หนาวว่ะแม่
เออ
หนาวไว้เนาะ
เออ
เลยหรอก
ว่าเห็นแม่หนาวแบบนี้โดนละแสดงว่าอากาศเย็นครับอยู่
เดี๋ยวพ่อกอดแกอุ่นแล้วละ
เออเย็น <laughs>
กอดกันยักเทียบูบู นี่แหละก็ ขี่รถไปน้ำกันนี่แหละกอดกันแท้ใช่ไหม
ตั้ง
เอาขึ้นหน้าแดงแล้ววันนี้วะ
แขน ยาวๆจังหน่อยแล้วเหรอ อ๋อมันนั่งคนละหมอง
มันมั่นไม่ดีเท่าไหร่ และตัวนี้ไปกับซ้ำ
ที่แรกมันจะฟื้นอะไรบางหันนี่เตยเป่าสลบไปอีก
โอ้ย
ตายดีกว่า
เป็นไงแห้งเนาะเอ้ย
แม่นใหญ่ค่ะ
บ่ธรรมดาว่ะ
ตัวท่านนี่ใหญ่ เป็นตาสะออน
ฟองน้อยๆหนึ่งดิแต่ว่าตัวใหญ่ๆว่ะ
เป็นโลพวกนี้นะ
คักคักคัก
คันขายนี่โตซ้ำนี่
150
แม่นประมาณ150 ได้ใหญ่แฮง
โอ้
นี่ มื้อนี้จัดตำบักหุ่งเฮิมคือเก่าเฮา
แนวแสบเฮา
บักหุ่งเฮิมมาแต่เรือนน้องแพรวเนาะ บักเขืออันนี้แซ่บเด้นี่
มะเขือน้อย
บักเขือ บักเขือส้ม
อืมมะเขือส้ม
เจ้าแม่ส้มตำเนาะเปิดร้านได้เลยเด้อนี่
แม่นบ่
เออ นายตุ่มซื้อผู้เดียว
สิซื้อบ่ สิว่าได้ฟรี
เออ เซ็นไปก่อน
เออ โอ้
การเลยอย่าปล่อยมันไปโดน
ตาแซ่บแฮง
อื กินข้าวเช้าก่อนมื้อนี้เฮาสิได้ลงเก็บปลา
โอ้คือเย็นจังนะ
สวยเติบเนาะเพราะว่ามื้อนี้หนาวแรง ให้มันแดดๆก่อนจั่งลง
มาจ้า
มาครับมา
มาค่ะตำบักหุ่งนำกันค่ะ
มาครับพี่มา มาพี่น้องมา
<laughs>
สิเอิ้นเพิ่นตำบักหุ่งก็ติดปากอยู่
เออ
คือไม่ให้ยักอันเลย
นะ
ข้าวง่ายเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่กินไก่เฮา ตำบักหุ่งนี่ขาดบ่ได้เนาะ
ตำหุ่งแซ่บตัวนี้
เออ
หุ่งหำ
เอามีข้าวปุ้นนำเถอะอะ
มาเอามา ไม่เอาปุ่นเนาะ
กินเฮา
บ่ได้เนาะ
ใจเย็นๆเลยเฮามื้อนี้
โอ้ยลงมาท่านใดหรอก
เย็นตัวอากาศเลยเนาะ
เย็นจ่อยๆ
<laughs> บัดสิหนาวก็หนาวเอาซื่อๆเนาะยามร้อนก็ร้อนว่าซั้นนี่
หนาวเร็วค่ะไว้บึบบับลงมานี่นะ
เออ
นี่ล่ะคนบ่มีแฮงย้อนจังซี้
อืม
บ่ไหว
ถอยน้ำออกจาก ร่องนี้เนาะ เบิ่งปลาขอนเนาะ <laughs> เสียดายห่าเทื่อมันมีปลาค่ะเป็นร่องน้อย
เออซ้ำสามัน
พุทธเหลือเกิน
ๆว่าเอาไว้ก็ห่าเทื่อมันแห้งมันขอด มันก็บ่รอดเนาะเฒ่าเนาะ
เออ
เทื่อมีปลา ถอยลงสระแล้วก็สูบออก
เนี่ย ทำกำไรกำไรน้ำมันนี่แหละ
เทื่อมันมีเจ้าหนองว่าติ
หาเก็บ หาเก็บหากำเอา
นี่ ปล่อยน้ำลงนี่ ก็สูบออกเนาะเดี๋ยวใกล้สิได้เก็บปลาแล้วค่ะ ต่างท่าแดดนำเนาะ หนาวแรงมื้อนี้ เออ
เขาบ่ให้ออก โอ้โถ
บ่ยอมหันใจเลย
กูไม่ห่วงเลย
นี่แหละมองแม่จะได้กินนี่นะเฮ็ด
กูบ่ให้ออกเลยอ่ะ
โอ้ย
แท้
มันแสดงว่ามันเข้าไปอีกเลยตับ
นี่อีกเรื่องในหูไงเลย
โอ้ยปลาไหลนี่
เอาไปคน
โอ้ยไงดิโอ้ยหาออกมาแล้ว
ไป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 
ได้ล่ะ
นี่ไม่กิน ยังมองไม่ได้
โอ้ยบ่ทันจะติดปีนขึ้นบ่ได้ละ
สองตัวด้วยครับ
แม่นบอก
สองตัวตัวนั้นขึ้นเทิงตัวนั้นขึ้นเทิง
โอ้ย
เห็นปลาไม่เท่าไหร่เห็นปลาไหลตื่นตระหนก
ดินไปทบป่ามันเนี่ย
ปลาบ่ออก
อ้าว ต้องมาสู่เบิร์ดปลาก็อยู่นี้
มาให้มันแข็งแกร่งก็หัน <laughs>
โอ้จะขังเลยเอาขึ้นไปนี่
ครั้งที่เท่าไหร่ดะบุ
บ่ธรรมดา
3 4แล้วโอ้ย เจ้ายกสองคนบ่เดี๋ยวข่อยเอาไปผู้เดียวเอง
หนึ่งสอง เอาไป สุดยอดเจ้าไป
<laughs> สุดยอด
ดูมันมาเลยตายละ อันนี้ปล่อยเลยเด้อนะ อย่าเอามันไปให้ เดี๋ยวเอาไว้เถอะ โอ้ยคิดถึงหลายครับเนาะ บ่แม่ปากมัน
หมามา
เที่ยวนี่หลายกว่าเก่าได้อนี่เที่ยวนี้
แม่จับปากอันนั้นใส่เด้อ
เออ โอ้ ผมว่าหลายค่ะโอ้ยปลาคอใหญ่ข่อยตายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย บัดนี้แล้วสิได้กินปลาแห้ง <laughs> กันปลาตายไม่ได้กิน แผนกคัด
ต้องทยอยเอาปลาขึ้นมาแนวนี้เนาะ คันว่าซั่นปลาก็สิทับกันตายค่ะต้องมาแยกออก
กันบ่ ตาย ตอนนี้ก็ตายเบิ่งดูตัวบักใหญ่ยังตายมันเป็นอิหยัง
เนาะ พู้นน่ะ ตัวนี้มุดมันมุดอยู่ในอันนั้นในแม่ในรูจ้ะในรู
ในท่อบ่ ป๊าด
ตายเลยเห็นบ่
เสียดายเนาะ
แยกไว้ทำความสะอาดไว้เนาะ 3-4 รอบแล้วล่ะนี่
จ้ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แผนกคัดก็คัดไป
แต่ปลานั่นก็ยังทับกันอยู่เนาะแม่เนาะ เอ้าคัดปลาเฮาบัดนี้ เป็นจั่งใดแม่ครัว
เรียบร้อยแล้วจ้า
<laughs> มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆนี่
ปลาสลิดเฮาโตงามงาม
เคลียร์ไว้นำเนาะ เอาลงถังไว้ ม่วนอันนี่ปลาคอตัวใหญ่ๆนี่แม่ว่าให้เอาเกล็ดออก เกล็ดออกแล้วก็ใส่ถังไว้
เดี๋ยวเราแช่แข็งเลยโอเค
จ้ะ โอเค เพิ่นเอิ้นไปเอาปลาอีกแล้วพี่ไปเอาปลาก่อน
จ้า
เข่งปลาดุกบ่เฒ่า
แม่งอันนี้มาสอด
ปาดเครื่องตัวเข่ง เอาขึ้นมาเฒ่าใกล้สิฮอดฝั่งแล้ว
ปลาดุกล้วนๆจ้า
ล้างขี้ตมออกแล้วก็งามโลด หายากเลย
หมดแล้ว
ไป
โอ้ตายอีกแล้ว ไปขึ้น
ปลาดุกหลายแฮงรอบนี้
ไป สวยเลยลูกกระตุกงามงามสุดยอดเลย เออ แต่ละกระปุกก็ มันนั่นบ่ดี โอ้ตัวนี้ก็ เต็งกันหลายกระปุกเลยแล้วนั่งแล้ว
สระนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ มีแต่ไซส์โลเลยเด้อนี่ เกือบโลก็มีเนาะ มีแต่ของใหญ่ๆเลยตัวนี้ บ่ธรรมดาอยู่
คนได้ล่างอีก
พู้นน่ะปลาดุกก็ปานนั้น <laughs> เรียบร้อยไปอีกสระหนึ่งเนาะค่ะ สระนี้แล้วเร็วอยู่เพราะว่าสระมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ จอมๆหนึ่ง ปลากะได้หลายเติบอยู่ดอก
เก็บปลาไง
สมน้ำสมเนื้ออยู่เนาะแต่ว่ากำไรขาดทุนจั่งใดกะ จั่งเบิ่งเอานำช่องน้องเต้ยพุ่นล่ะเนาะเฮากะ ย้ายเครื่องค่ะไปสระต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับก็อยู่ห่างกันต่อไปแล้วก็อยู่ต่อเนื่องเลย
จ้ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
<laughs> ย้ายเครื่องต่อ